สวัสดีค่ะคุณครูกุ้ง
สวัสดีค่ะคุณครูกา
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆเรียนหน่วยเรื่องปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ในเรื่องปลอดภัยจากการใช้ยานะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ยาเนี่ยคืออะไร ทราบไหมลูก ไม่ทราบกันใช่ไหมคะ ยาเนี่ยหมายถึงสิ่งที่ใช้แก้หรือป้องกันโรค หรือบำรุงร่างกายนะคะ ทุกบ้านเราเนี่ยจะต้องมีตู้ยาประจำบ้านนะคะ เราสามารถแยกยาออกเป็นประเภทได้สองประเภทได้แก่อะไรบ้างคะคุณครูกุ้งคะ
ค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะเด็กๆ เป็นยาประเภทใช้ภายนอกนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น เวลาเด็กๆวิ่งหกล้มนะคะ หัวเข่าถลอก หรือหัวโนโป้งเหน่งนะคะ เด็กๆก็ต้องใช้น้ำเกลือ เอามาล้าง หรือแอลกอฮอล์เอามาล้างแล้วใช้ยาแซมบักมาทานะคะ นอกจากนั้นนะคะ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝน ฝนก็จะตกลงมา บางครั้งเด็กๆอยากเล่นน้ำฝน แอบหนีผู้ปกครองไปเล่นน้ำฝนจนตัวเองเปียกไปหมดเลย แล้วตัวเองก็มีอาการหายใจไม่ออกคัดจมูกจังเลย เด็กๆก็ไปบอกคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็มียาอยู่ประจำบ้านอยู่แล้ว ก็คือวิกนั่นเอง ใช้วิกทาตรงจมูก คอ อกและหลัง เด็กๆสูดวิกเข้าไปทำให้เด็กๆหายใจสะดวกนะคะ หรือยาที่ทาแผลสด เรียกว่ายาไอโอดีน เป็นยาสำหรับทาแผลสดนะคะ เวลาเด็กๆใช้ก็ต้องทำความสะอาดแผลก่อน คือใช้น้ำเกลือ แอลกอฮอล์ล้างแผลให้สะอาดแล้วใช้ยาไอโอดีนมาทาตรงแผลนะคะ ประเภทที่สองนั้นเป็นยาประเภทใช้ภายในนะคะเชิญครูกาบค่ะ
ค่ะยาประเภทใช้ภายในเนี่ยนะคะมันก็จะมีประเภทยาพาราเซตามอล นะคะซึ่งมีหลายยี่ห้อนะคะที่เด็กๆมักจะรู้จักดีก็คือ ซาร่า นะคะชนิดน้ำ ซึ่งเป็นยาแก้บรรเทาอาการตัวร้อนแก้ไข้ ยาพาราชนิดเม็ด ก็มีนะคะซึ่งเด็กๆวัยอนุบาล3เนี่ยส่วนมากบางคนก็อาจจะกินยาเม็ดได้แล้วบางคนก็ยังกินยาเม็ดไม่ได้ก็ใช้ยา น้ำทานไปก่อนนะคะแล้วยาประเภทที่2ก็คือยา ชนิดที่2นะคะคือยา ธาตุน้ำขาว ยาธาตุน้ำขาวนี่คือสรรพคุณใช้ในการแก้จุกเสียดปวดท้องนะคะอย่างเช่นกรณีที่นักเรียนมาโรงเรียนตอนเช้านักเรียนบางคนอาจจะทานข้าวมาแล้วทานจนจุกปวดท้องก็ บอกคุณครูหนูปวดท้องคุณครูก็อาจจะลิน เขย่าขวดยาธาตุน้ำขาวลินให้นักเรียนกินสัก1ช้อนชา อาการนักเรียนก็จะดีขึ้นนะคะและยาชนิดที่3ก็คือประเภทยาแก้ไอ นะคะยาแก้ไอนั่นก็คือใช้บรรเทาอาการแก้ไอ เป็นหวัดนะคะผู้ขากรณีที่เด็กๆไม่สบายนี่สามารถจะหยิบยาขึ้นมาทานเองได้ไหมคะ
ไม่ได้นะคะเด็กๆไม่ได้นะคะเด็กๆต้องบอกผู้ใหญ่นะคะหรืออยู่ที่โรงเรียนบอกคุณครูนะคะคุณครูก็จะ หยิบยามาให้เด็กๆทานนะคะหรือถ้าเป็นมากคุณครูก็ต้องโทรศัพท์ บอกผู้ปกครองให้มารับเด็กๆไปหาหมอนะคะเด็กๆก็จะได้หายจากการไม่สบายนั่นเองเชิญคุณกาบค่ะ
ค่ะช่วงนี้นะคะอยู่ในภาวะโรคระบาดนะคะครูกาก็ขอให้เด็กๆไม่จำเป็นอย่าออกไปไหนนะคะและรักษาตัวเองให้ปลอดภัยห่างไกลจากโควิดล้างมือบ่อยๆสวมแมสนะคะ สำหรับครูกา ก็มีแค่นี้ค่ะครูปุ้มมีอะไรจะฝากเด็กๆอีกไหมคะ
ครูปุ้มมีนะคะตอนนี้เข้าสู่ฤดูฝน เด็กๆดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ ด้วยรักและห่วงใย จากครูปุ้ม
ครูกาค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย